อุ้ย โอ้โหลีลานักกบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนักกบโดนตัวแล้วครับโอ้เดี๋ยวไปตีตัวนักกบดีกว่าโอ้ โดนโดน โดนครับ โอ้โดนแล้วโดน AB Fishing Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้เวลา ตี 4:59 นาทีนะครับ ก็ยังมืดอยู่ นัดนักกอล์ฟไว้ ตี 5 ตี 5 เกิ่งนะครับ ตีหมายแม่น้ำปิงเนาะหมายที่ผมเคยไปนะครับ นักกอล์ฟปักหมุดไว้เหอะผมก็ตัว GPS ไป วันนี้จะ เป็นทริปลากระสูบน้ำไหลกระสูบแม่น้ำปิงนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานก่อนว่าคนจะเหยื่ออย่างนะ นี่ก็ขับรถออกมาในแป๊บเดียวนะ ฝนตก ตลอดทางเลยใช้ความเร็วมาได้นะ ตี 5 กึ่งพอดีเลย เป๊ะๆเลยนะครับ ถึงจุดนัดพบนะตีนักกบปักหมุดไว้ให้ ตอนนี้นักกบก็ยังบ่มา เดี๋ยวรอปั๊ม มาแล้วครับ นักกบ
สวัสดีครับ
แน่ตามนัดพอดีเลย ไปทางไหนน่ะ
ไปตอนนี้ครับ
กลับรถอ่ะ
ครับกลับรถ
ไปเดี๋ยวตัวโกนไป ไป โอ้ยังไม่โวยไม่ได้อ่ะ ถึงแล้วครับหมายแรก เป็นฝายน้อยๆที่มันทำขึ้นเนาะแม่นะ
แม่นครับ
ฝายกันน้ำแต่มันมืดอยู่ปลาบ่ตื่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาเตรียมอุปกรณ์กัน ไป ลงไป เตรียมความพร้อมก่อน <laughs> ครั้งแรกนั่นนะมา ตรงนี้นะ เหยื่อที่ใจตอนนี้ เป็นป๊อปนะครับ <laughs> ผมไม่ได้เจอ ใจเหมือนนะ จากเกิดภูมิพลมาก็ไม่ได้ใจเลยนะไปลองดู แล้วก๊อปก็ใจป๊อปเหมือนกัน ลองดูสิ เออมีเฮ แล้วก็บอกน้ำเยอะกว่าเดิมแล้วก็ขุ่นกว่าเดิมนะมันแน่ใจว่ามันจะกัดนะครับ ลองดู มาแล้วต้องลอง ปลาให้มันตื่นตัวนี้ นะก็ บอกตรงนี้ปลาไปอยู่น้ำมันมาเยอะเกินเดี๋ยวลองเปลี่ยนหมายไปหาหมายใต้สะพาน ไปลุย หมาย อันนี้หมายใต้สะพาน <laughs> โอ้เห็นปลาเอาหัวแล้วอุ้ย หมายใต้สะพาน เฮ้ยเนี่ย โอ้ เนี่ยน่ากลัวแล้วเลย โอ้ โห โอ้ยังมาเก่ง โอ้จะขึ้นได้วะน่ะ <laughs> โอ้ยมันเน็ต อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โห โอ้ โอ้ โอ้สว่า โอ้ ตีตรงไหน
นี่ตีไปโซนนี่นะครับตีโซนนี่ครับโซน
ไป สัตว์ อย่าลีลอ สัตว์ ป๊อบดำหน้าไว้ แม่เฮ้ย ส่องป่าละ ส่องหาป่ายังมาป่านะครับเดี๋ยวก็ปลาไปหาไม้ฝ่ายน้อยเหนียวฝ่ายน้อย แต่ไม้นะครับเป็นฝ่ายน้อยๆเนาะ ที่ลงไปสู่น้ำปิง ไป โดน อุ้ย โอ้โหลีลานะครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 มาแล้ว เยอะโอ้โห ไส้ก็ถือว่ามันน่าเกลียดเนาะ โออยู่ โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ตัวแรกของเจ้านี่ครับเป็นของนักกอบนะ กินไอ้อย่างนะเหยื่อไอ้อย่างนะประเด็นแหละ มากินป้อมสกกรรม ตัวดำดำตื้นนะ
ครับ
ไปเดี๋ยวลองดู ลอง ตัวดำตื้น โอ้โหจะขำหรือเปล่านะลองดู นักกอบโดนตัวแล้วครับโอ้เดี๋ยวไปตีตัวนักกอบดีกว่าโอ้ กอบโดนตัวแล้ว โย
ปลาไซโล
ตัวที่สอง โอ้โห มันอยู่น้ำแบบไหลเชี่ยวมากอะ มาเดี๋ยวผมลองดู เห็นเหยื่อ ลองดู ลองดู โดน โดนครับ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยโดน อุ้ย อุ้ยโดนแล้วครับ โย่ สำเร็จแล้ว เย้ โอ้ นี่ สำเร็จแล้ว ไส้ก็ประมาณ ถือว่าบ่ค่อยน่าเกลียดนะครึ่งโลเกือบโลนึง โย ไปลุยต่อลุยต่อ โห ไม่ใช่เหรอวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ ใช้น้อยจัง โอ้ตายแล้ว โอ้ ลูกปลาพันปลา อ่ะปล่อยดีกว่านะครับ ปล่อยไป โอ้ยอมไป สามตัวมานี่ ปลาพวงปลาพวง ไป มีหมายนะครับหมายสุดท้ายของเจ้านี่นะ ฝายวังปานครับแล้วก็ปลาไปละ ถึงแล้วครับหมายสุดท้ายของเจ้านี่นะฝายวังปานโอ้ งามเลยนะครับเป็นครั้งแรกนะที่มานะ น้ำก็ค่อนข้างเยอะนะ เปิดประตูเดียวนะก็ ลุยลุย ว้า เจอนักล่าเหมือนกันนะครับ ผมไปใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วนะผมกลัว ผมก็ครับ ง่วงอย่างนั้น จะน่ากลัวมากอะ ดู มันกำลังกินป่าอยู่นะครับ อยากจะซูมใกล้ๆอ่ะแต่กลัวครับ โอ้ มีประตูแบบ ประตูระบายน้ำเข้ามานี่นะ เอาลอง เหยื่อดำประกัดเลยเนาะเดี๋ยวลองป๊อปกำ แล้วก็บอกตอนนี้มันสายไปละมันบอกค่อยครบอ่ะเดี๋ยว8 โมงป่ายแล้วเดี๋ยว ลงมาตั้งลุมเลยเหรอ ตอนนี้ก็8 โมงครึ่งแล้วนะครับ ก็บักกัดเลยนะอูถึงหมายสุดท้ายนี่นะ <sighs> ก็เริ่มหิวข้าวละเดี๋ยวก็มาแก้ตัวใหม่กำ วันนี้นะก็ได้2 ตัวเนาะ
ครับผมได้สองตัวครับ
ไอ้รุด2 ตัวก็เด้อ
<laughs>
ไปเดี๋ยวเขาก็มาแก้มือใหม่
ครับผมเดี๋ยวแก้ตัวใหม่ครับ
เนาะ
ครับ
โอเคไปเจอกันครับแล้วก็
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปก่อนวันนี้ครับ